ค่ะ ก็ได้รับพัสดุสกุชชี่มาจากร้าน อี ที Shop อี ที Shop ออนไลน์นะคะ ก็มาเปิดกันเลยกี้ ส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะ คือเราจ่ายค่าส่งไปแค่ห้าสิบ เราจ่ายค่าส่งไปสี่สิบห้าบาท แต่ว่าเขาส่งให้เราห้าสิบสองบาทอะ ก็เก็บกันเลย กรีดพัสดุนี่มันเป็นอะไรที่ ยากถามว่าทำไมส่วนใหญ่เราไม่ค่อยมีคลิปพัสดุ เพราะว่าเราไม่ค่อยสั่งพัสดุนะคะ ส่วนใหญ่เราจะแบบว่า ส่วนใหญ่เราจะแบบอะไร ส่วนใหญ่เราจะไปซื้อว่าวโพนี่อะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบ ไปสำเพ็งอะไรอย่างนี้ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะ ไปสำเพ็งนะ ได้มาเต็มเลยอะดูดิ นี่ของแถมนะ ของแถมแข็ง นี่อโยยาม่า สโลมาก นี่นะเป็นอาโยาม่านะ อาโยาม่าอะไรสักอย่าง ของอาโยาม่านะอันนี้ <gasps> นี่ใหญ่กว่าที่คิดไปมากเลย แต่แข็งกว่าที่คิดไปเยอะ แข็งอ่ะอ่อย แข็ง แข็งมาก อันนี้ของแถมมาได้ของแถมมาด้วย สกูชี่ เดี๋ยวเรารีวิวอันนี้ก่อน อันนี้จะเป็น ปังแผ่นดิสนีย์นะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นพวก ของที่เราสั่งนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเอากล่องออกก่อนเนาะ นี่ก็จะเป็นของที่เราสั่งนะ เดี๋ยวเราให้ดู แป๊บนึงแกะก่อน ตื่นเต้นว่ะ อืม อันนี้อ่ะ อันนี้เหมือนจริงมากอ่ะ ดูดิ ของยี่ห้ออะไรไม่รู้ นะ เราก็จะมีเป็น อันนี้ โอ้ยนิ่ม เป็นพุดดิ้ง พุดดิ้งของ ของปอมปอมปูลินนะ อันนี้แหละ นี่แหละที่เรารอคอย นั่นก็คือ หมู อุ้ยนุ่มกว่าที่คิดตอนแรกคิดว่าหมูจะแข็งแล้วก็อันนี้จะนุ่ม แต่ดูดิ อันนี้อันใหญ่มากอะ ดูความใหญ่มันดี ตอนแรกเราคิดว่าอันนี้จะอันเล็กๆนะ แล้วเราก็คิดว่าอันเนี้ยจะอันใหญ่ๆ กลับกลายเป็นว่าสลับกัน อันนี้เล็ก อันนี้ใหญ่ แล้วก็จะมีเป็นออย นี้เล็กกว่าที่คิดเยอะ เป็นไข่มุกนะคะ ไข่มุกนะคะ นี่ค่ะ ไข่มุก ก็เป็นไข่มุกอย่างนี้นะ ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวทีละอย่างกันนะ ก็อันนี้ตัดต่อไม่ได้นะ เพราะว่าเราใช้เป็นโปรแกรมอะไรอะ โปรแกรมของโทรศัพท์เลย ก็อันแรกก็จะเป็นอันนี้นะ สโลว์มาก เหมือนอันนี้มันจะอยู่ในแพ็กเกจของแพ็กเกจอีกทีอะนะ เดี๋ยวขอ อนุญาตแกะนะ อ๋อนี่ไงมันอยู่ในแพ็กเกจของแพ็กเกจอีกที โอ้ยนุ่ม ก็จะมีอันนี้ แล้วต่อไปเป็นปังแผ่น ปังแผ่นก็นุ่มนะ นุ่มๆอ่ะ หนากว่าที่เราคิด ดูความหนาดิ แล้วก็จะเป็นแท็กนะ เป็นแท็ก แล้วก็จะมีอันนี้เราชอบมากเลย อันนี้เป็นหมู อืม หมู หมูของยี่ห้ออะไรเราไม่รู้อ่ะ แล้วต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะ เด้งเด้ง Natural Green Life เด้งเด้งนะ แล้วต่อไปก็เป็นปั๊มปั๊มปูริงพุดดิ้ง บีบได้ตลอด นุ่มดี ต่อไปเป็น คากิ คากิแพ็กเกจยับเร็วมาก คากินะ ชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลย ของอะไรอ่ะ ไม่รู้สิ ต่อไปเป็นไข่มุกของไอบลูมนะ อ๋อ ออกไม่ตรงอ่ะ มันออกยังไง มันออกอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ นี่ก็เป็นไข่มุกของไอบลูมนะ นี่ก็จะเป็นพวกแบบเนี่ย เป็นสควิตทอยนะอันนี้ แล้วก็ นี่ก็จะเป็นของแถมนะ เป็นอันนี้น่ารัก ก็ ก็วันนี้ไปก่อนนะ ก็บ๊ายบาย